อะไรเหรอคะคุณกวง น้ำชาเหรอคะ
ไม่ใช่น้ำชาหรอก นี่เหล้าจีนอย่างดีเลยนะ มาจากยูนานใช่
ขอเข้มๆนะคะ
ค่ะ
ลองชิมดูสิ
อุ๊ยไม่ดีกว่าค่ะ ลำยองกินไม่เป็นอ่ะไม่เคยกินด้วยอ่ะ
อ้าว ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ
แต่แม่ของลำยองสอนเอาไว้นะคะผู้หญิงกินเหล้าเมายาไม่ดีหรอกค่ะ มันดูไม่งาม
นี่ ลำยองก็ไม่ต้องกินถึงขนาดเมาสิ ลำยองไม่รู้อะไรนะผู้หญิงนี่เวลากินเหล้านิดๆพอให้แก้มแดงๆเนี่ยน่ารักใช่
เหรอคะ ขมมากเลยค่ะ